สวัสดีจ้า พบกับช่องสาวบ้านฮี channel นะจ้า มื้อนี้ก็มารับชมบรรยากาศอากาศเย็นๆ แถวฮ่มไม้เนาะพี่น้องเนาะ จ้า อยู่ทุ่งอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ภูอยู่ผาคือเก่านะจ้าพี่น้อง มาขายของเหมือนเดิมจ้า ค่ะ พี่น้องจ้า ค่ะ มื้อนี้ก็อากาศร่มเย็นสบายเนาะค่ะ ฝนก็บ่ตก แต่ว่าอากาศลมโชยๆ จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนคือเก่าจ้า จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ด้วยจ้า ขอบคุณจ้า ค่ะ มาชมบรรยากาศสวยๆ ด้วยกันค่ะ กับช่องสาวบ้านฮี channel เนาะจ้าเนาะ จั่งใดก็ฝากช่องน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องนำเด้อจ้าเด้อ จ้า จั่งใดก็เป็นกำลังแรงใจให้ช่องสาวบ้านฮีนำแหน่จ้า หลังคาก็บ่ทันได้หุ้มอยู่พี่น้อง แล้วแต่พี่น้องจะเมตตาสงสารเนาะจ้า ว่าสิเอาหลังคาแบบใดใส่ให้สาวบ้านฮีเนาะค่ะเนาะ สิเมตตา แล้วแต่ความเมตตาของท่านเนาะจ้าเนาะ ก็ยังก็ขึ้นเสาเนาะค่ะเนาะ ก็ยังบ่ทันได้ไปฮอดไสอยู่พี่น้องจ้า จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์นำเด้อจ้าเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์จ้า เป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปจ้า ค่ะ ชมความสวยงามค่ะ ฟังเสียงลมเด้อพี่น้องจ้า เสียงลมเย็นๆ ใต้ฮ่มไม้เนาะจ้าเนาะ กับช่องสาวบ้านฮี channel ค่ะ ได้บรรยากาศได้อีหลีค่ะพี่น้อง ฟินมากจ้า ฟังแต่เสียงลมโลดพี่น้องจ้า จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ สวยงามมากจ้า ก็บรรยากาศหน้าหนาวมาอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ว่าแม่นฝนสิตกก็บ่ตกจักมื้อเด้อค่ะพี่น้อง มีแต่ลม ฝนบ่มีจ้ะ แต่ว่าก็อากาศดีค่ะ สาวบ้านฮีก็มักอยู่ ก็บ่มักความร้อนเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ รับชมบรรยากาศลมเย็นๆ จ้ะ ลมพัดโชยๆ เย็นมากจ้ะ ฟังเสียงไก่โลดพี่น้อง ไก่ขันเอิกอีเอิกค่ะ ก็อยากนอนแล้วค่ะพี่น้องจ้ะ ลมพัดเย็นหลายจ้ะ มีแต่กกไม้กกตอกเด้อพี่น้องอยู่แถวนี้จ้ะ รับชมบรรยากาศไปพร้อมๆ กันจ้ะ ก็พักเหนื่อยเซามีแฮงนะพี่น้องอยู่ใต้ฮ่มไม้ค่ะ แม่นว่าเพิ่นลมกะออกไปแดดกะฮ้อนแหน่อยู่ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ เป็นสีอ้าวๆ ว่าฝนสิตกยามมื้อใด มื้อใดถ่ายแล้วถ่ายอีกพี่น้องจ้ะ ก็บ่มีจักมื้อพี่น้อง จักว่าเป็นแนวใดปีนี้ ฝนบ่ทันได้ตกฮำดอกม่วงจักเทื่อค่ะ แต่ว่าหน่วยบักม่วงก็เป็นแล้วล่ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ เป็นแล้วจ้ะ ชมวิวดีๆ ไปกับช่องสาวบ้านฮีเนาะพี่น้องเนาะ กันนี่ค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศนี่ค่ะ ความธรรมชาติมาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งค่ะ ลมสวยวิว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 ค่ะ เบิ่งใบไม้เพิ่นพี่น้อง วิวหวานค่ะ จ้ะ จ้ะ นี่ เก็บภาพบรรยากาศวิวสวยๆ ฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะเนาะ จักหน่อยก็สิได้เดินทางไปหาขายของคือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่ก็พักเซามีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ ฉันก็นี่นะพี่น้อง จ้ะ ก็มาเลาะขายข้าวเม่าค่ะ คือเก่าเนาะพี่น้องนะ จ้ะ เห็นแนวใดงามๆ ก็อยากเก็บภาพบรรยากาศดีๆ ฝากพี่ฝากน้องนะคะ จ้ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ จั่งใดก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้นำแหน่นะจ้าเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยจ้า ค่ะ กราบสวัสดีนะคะพี่น้อง ก็ถ้าเบิ่งรับชมคลิปต่อไปว่าสาวบ้านฮีสิมีหยังมาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้า สวัสดีจ้า